สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการแบ่งปันความรู้ในหัวข้อ การปรับหลักเกณฑ์การคืนภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ หรือที่เรียกย่อๆว่า VRT
การปรับหลักเกณฑ์ในครั้งนี้นะคะ มีการแก้ไขประกาศอธิบดีที่เกี่ยวข้อง 3 ฉบับด้วยกัน ฉบับแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่ม ฉบับที่ 90 นะคะ เรื่องกำหนดคุณลักษณะและหลักเกณฑ์ของผู้ประกอบการจดทะเบียนที่ขายสินค้าให้ผู้เดินทางออกนอกราชอาณาจักร ซึ่งผู้เดินทางออกนอกราชอาณาจักรมีสิทธิ์ขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มที่ถูกเรียกเก็บไว้แล้วได้ ตามมาตรา 84/4 แห่งประมวลรัษฎากร ลงวันที่ 4 พฤษภาคม พ.ศ. 2542 นะคะ ชื่อยาวมากนะคะ พูดง่ายๆเลยฉบับที่ 90 เนี่ย เกี่ยวข้องกับร้านค้า VRT ทั้งนั้น ก็คือจะมีการกำหนดตัวคุณลักษณะและหลักเกณฑ์ต่างๆ ของตัวร้านค้าค่ะ ร้านค้าที่ขายสินค้าให้นักท่องเที่ยว และนักท่องเที่ยวสามารถนำแวตที่เสียไปนั้นเนี่ย ไปขอคืนได้นะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็คือจะพูดถึงว่าตัวฉบับ 90 เนี่ยได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมแล้วโดยฉบับที่ 253 แต่แก้ไขอะไรยังไงนั้นเดี๋ยวเราจะดูในสไลด์ถัดไปนะคะ ตัวประกาศอธิบดีฉบับที่ 2 ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือจะเป็นประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มฉบับที่ 91 เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขให้ผู้เดินทางออกไปนอกราชอาณาจักรที่ซื้อสินค้าจากผู้ประกอบการจดทะเบียนเพื่อนำออกไปนอกราชอาณาจักร ขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มที่ถูกเรียกเก็บไว้แล้วได้ ตามมาตรา 84/4 แห่งประมวลรัษฎากร ลงวันที่ 4 พฤษภาคม พ.ศ. 2542 ฉบับที่ 91 เนี่ยก็จะพูดถึงเกี่ยวข้องโดยตรงกับตัวนักท่องเที่ยวเลยนะคะ ว่านักท่องเที่ยวต้องมีคุณสมบัติอย่างไร วิธีการที่จะขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มจากการซื้อสินค้าเนี่ยต้องทำอย่างไรและขอคืนได้โดยวิธีไหนบ้างนะคะ ขอคืนกับใคร อะไรแบบนี้จะอยู่ในฉบับที่ 91 ทั้งนั้นนะคะ ในชั้นนี้ก็คือมีการแก้ไขเพิ่มเติมโดยฉบับที่ 254 นะคะ ประกาศอธิบดีกรมสรรพากรฉบับสุดท้ายที่เราได้มีการแก้ไขก็คือฉบับที่ 229 นะคะ เป็นเรื่องกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขให้ผู้เดินทางออกไปนอกราชอาณาจักรที่ซื้อสินค้าจากผู้ประกอบการจดทะเบียนเพื่อนำออกไปนอกราชอาณาจักร มีสิทธิ์ตั้งตัวแทนเพื่อขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มที่ถูกเรียกเก็บไว้แล้วได้ ตามมาตรา 84/4 แห่งประมวลรัษฎากร ลงวันที่ 27 กันยายน พศ 2562 นะคะ ฉบับที่ 229 เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่ได้อยากที่จะไปดำเนินกระบวนการขั้นตอนในการขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มที่สนามบินเองนะคะ เขาก็เลยจะตั้งตัวแทนในเมืองนะคะ ให้ขอคืน VAT ตรงเนี้ยให้เขา ก็คือพูดง่ายๆก็คือตัวแทนตัวเนี้ยเขาก็จะสำรองจ่ายให้กับนักท่องเที่ยวไปก่อน แล้วก็รับมอบอำนาจจากนักท่องเที่ยวเนี่ยไปขอคืน VAT แทนนะคะ ในชั้นนี้ก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมโดยฉบับที่ 255 นะคะ ก็เรียงลำดับกันมาเลย 253 254 255 ถามว่ามีการแก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์เนี่ยอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้ไล่ให้ดูตามกฎหมายว่าแต่ละฉบับแก้ไขอะไร แต่ว่าจะดึงออกมาเป็นหัวข้อเพื่อความง่ายต่อการทำความเข้าใจมากขึ้นนะคะ ข้อแรกเลยนะคะที่แก้ไขเนี่ยก็คือมีการแก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์เกี่ยวกับสินค้าที่ต้องนำมาแสดงต่อเจ้าพนักงานศุลกากรนะคะ ในวันที่นักท่องเที่ยวเขาจะเดินทางออกนอกประเทศนะคะ ถ้าหากสินค้าทั้งหมดที่เขาซื้อเนี่ยเพื่อที่จะเอาออกกลับบ้านไปกับเขาด้วย มีมูลค่าการซื้อสินค้ารวมกันทั้งหมด 5,000 บาทขึ้นไปเนี่ยเมื่อก่อนนะคะ เราดูแค่ 5,000 บาท คุณต้องนำสินค้าทั้งหมดนั้นเนี่ยไปแสดงต่อเจ้าพนักงานศุลกากรให้ประทับตาลงในแบบภพ10นะคะ หรือคำร้องขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการลดขั้นตอนการทำงานของเจ้าพนักงานศุลกากร และลดการเข้าแถวนะคะ ในการนำสินค้าไปแสดงในชั้นนี้เนี่ย ก็เลยมีการเพิ่มนะคะ ขั้นต่ำที่ต้องนำเอกสินค้ามาแสดงเนี่ย จากเดิม 5,000 บาทขึ้นไป เป็น 20,000 บาทขึ้นไป สามารถลดจำนวนนักท่องเที่ยวที่ไปต่อคิวเนี่ย ได้ถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะคะ ตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ เพราะว่าปกติเวลาที่ไปที่สนามบินเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าคิวค่อนข้างยาวนะคะลำดับถัดมานะคะ ในชั้นที่จะต้องผ่านตม.เข้าไปแสดงสินค้าต่อเจ้าพนักงานสรรพากร กรณีที่เป็นสินค้า luxury goods นะคะ หรือสินค้าที่ค่อนข้างมีราคาแพงนะคะ ก็จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมในรายละเอียดสินค้าตรงนี้นะคะ ที่ต้องแสดงกับเจ้าพนักงานสรรพากรหลังจากที่ผ่านตม.ไปแล้วนะคะ ก็คือให้รวมถึงกระเป๋าใส่ธนบัตรหรือเหรียญหรือกระเป๋าอื่นใดที่มีลักษณะเดียวกันด้วยนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีแค่คำว่ากระเป๋าถือ นะคะ เพราะฉะนั้นพอเป็นกระเป๋าสตางค์ Hermes อย่างเงี้ยนะคะ หรือ Dior หลุดค่ะหลุด ก็เลยให้รวบเข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่า ให้ คำว่า luxury goods เนี่ยขยายไปถึงตัวกระเป๋าสตางค์ด้วยนะคะ นอกจากจะขยายความคำว่ากระเป๋าถือแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ย ก็เพื่อวัตถุประสงค์ในการลดขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ แล้วก็ลดจำนวนคนที่เข้าคิว นะคะ ก็เลยมีการแก้ไขหลักเกณฑ์การแสดงสินค้า Luxury Goods แล้วก็สินค้าราคาแพงเนี่ยต่อเจ้าพนักงานสรรพากรด้วย ถ้าเป็นสินค้า Luxury 10 ประเภท ก็คืออัญมณีที่ประกอบขึ้นเป็นตัวเรือนของรูปพรรณ ทองรูปพรรณ นาฬิกา แว่นตา ปากกา โทรศัพท์แบบพกพา สมาร์ทโฟนนะคะ คอมพิวเตอร์แบบพกพา กระเป๋าถือ รวมทั้งพวกกระเป๋าสตางค์ต่างๆนะคะ เข็มขัดนะคะ ที่มีมูลค่าการซื้อสินค้าแต่ละชิ้น ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราดูแค่ 10,000 บาทขึ้นไป แต่ปัจจุบันนะคะ เราแก้ไขเป็นตั้งแต่ 40,000 บาทขึ้นไป นะคะ ต่อชิ้น ถึงจะต้องนำสินค้านั้นเนี่ย ไปแสดงต่อเจ้าพนักงานสรรพากรข้างในเกตแล้ว นะคะ หรือสินค้าอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือสินค้าที่สามารถนำติดตัวไปพร้อมกับการเดินทาง ที่มีมูลค่าการซื้อสินค้าต่อชิ้นนะคะ จากเดิมเมื่อก่อนแค่ 50,000 บาทค่ะ ก็ต้องแสดงแล้ว เดี๋ยวนี้เราดูแพงค่ะ 100,000 บาทขึ้นไปถึงต้องนำมาแสดงนะคะ ก็สามารถลดจำนวนนักท่องเที่ยวที่ต้องแสดงสินค้าในชั้นนี้ไปได้เยอะเลย นะคะ ในส่วนของข้อที่ 4 นะคะ จะเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์การแสดงเอกสารต่อเจ้าพนักงานสรรพากรค่ะ จากที่ได้อธิบายไปแล้ว โดยหลักจะต้องมีการแสดงสินค้าบวกเอกสารต่อหน้า เจ้าพนักงาน 2 กรมด้วยกัน 1 ก็คือเจ้าพนักงานศุลกากรนะคะ 2 ก็คือเจ้าพนักงานสรรพากร ในกฎหมายเนี่ย ในส่วนของเจ้าพนักงานศุลกากรเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดแหละว่าก็คือจะต้องแสดงตัวแบบภพ10นะคะ สินค้า นะคะ แล้วก็ใบกำกับภาษี ซึ่งจริงๆในชั้นของเจ้าพนักงานสรรพากร ก็ต้องแสดงใบกำกับภาษีด้วยเช่นกัน เพื่อให้มันเกิดความสอดคล้องกันนะคะ ในชั้นนี้เราก็เลยมีการแก้ไข ในส่วนที่เกี่ยวข้องตรงนี้เพิ่มคำว่าใบกำกับภาษีเข้าไปให้เกิดความชัดเจน ยิ่งขึ้นว่า เอ้ย ในชั้นของเจ้าพนักงานสรรพากรเนี่ยเจตนารมณ์จริงๆเราอยากให้แสดงใบกำกับภาษีด้วย นะคะ ก็เลยเพิ่มแค่ถ้อยคำนี้เข้าไป นะคะ แล้วก็ในส่วนของหัวข้อที่ 5 นะคะ การคืนภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่านักท่องเที่ยวเนี่ยใช้วิธีการขอคืนด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือใช้แอป Thailand VAT นะคะปกติเนี่ยกฎหมายไม่ได้เปิดช่องเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้เปิดช่อง ให้สามารถขอคืนเป็นเงินสดได้ นะคะซึ่งก็ค่อนข้างมีปัญหาในทางปฏิบัติ ในชั้นนี้ก็เลยมีการยกเลิก การบังคับว่าไม่สามารถจะขอคืนเป็นเงินสดได้ นะคะคือแต่เดิมเนี่ยขอคืนได้เฉพาะ ผ่านช่องทางการชำระเงินด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์เพียงช่องทางเดียวเท่านั้น นะคะปัจจุบันก็เลยให้ใช้แบบวิธีการทั่วไปก็คือขอคืนเป็นเงินสดตั๋วแลกเงินผ่านทางไปรษณีย์หรือว่าผ่านระบบการชำระเงินด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ทั้งสิ้น
หลักเกณฑ์ใหม่ทั้ง 5 ประการนะคะ เริ่มมีผลใช้บังคับตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ก็คือเริ่มมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2566 เป็นต้นไปนะคะ ก็คือตั้งแต่เมื่อต้นเดือนนั่นเอง ก็ขอจบการแบ่งปันความรู้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ